one ลุมพินี ยอด ไอ คิว ไม่หวั่นเปลี่ยนคู่ชกพร้อมทุบซ้ำมาฟลุตให้หายข้องใจ ยอด ไอ คิว มั่นใจแม้ต้องเปลี่ยนคู่ชกยันไม่ส่งผลต่อฟอร์มการชกพร้อมลุยแหลกอัดซ้ำมาฟลุตในฐานะคู่เอกภาคอินเตอร์ศึก one ลุมพินี หกสิบหก ยอด ไอ คิว อพิมลศรีมวยซ้ายเฉียบคมวัย ยี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์ได้ฤกษ์คืนสังเวียนอีกครั้งเพื่อเปิดศึกภาคสองกับมาฟลุตติฟิเยฟมวยหมัดดุวัย สามสิบสาม ปีจากอุซเบกิสถานที่หวังถอนแค้นนักชกหน้าหล่อชาวไทยโดยจะวัดแกร่งกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ในฐานะคู่เอกภาคอินเตอร์ของศึก one ลุมพินี หกสิบหก วันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราเริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ราฟี่โบฮิก versus ยอด ไอ คิว อพิมลศรี ยอด ไอ คิว versus ราฟี่ สำหรับยอด ไอ คิว กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มเข้าฝักหลังไฟล่าสุดในศึก one ลุมพินี สี่สิบเก้า เมื่อ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาทุบชนะแต้มคู่ชกไอดอลอย่างราฟี่โบฮิกจากฝรั่งเศสมาได้และเพิ่มสถิติชนะของตัวเองเป็น สี่ จาก ห้า ไฟอยู่ในเวลานี้ เดิมทียอด ไอ คิว มีคิวพบกับอิลยาสมูซาเอฟจากรัสเซียในสัปดาห์ก่อนแต่ต้องยกเลิกไปเนื่องจากอีกฝ่ายมีอาการบาดเจ็บก่อนได้หวนชกทันควันและโคจรมาเจอคู่ปรับเก่ามาฟลุตหลัดงอเคยเจอกันครั้งแรกในศึก one ลุมพินี ยี่สิบ เมื่อกลางปีที่ผ่านมาซึ่งยอด ไอ คิว ชนะคะแนนมาได้กลับมารอบนี้เจ้าตัวจึงหวังย้ำชัยให้เด็ดขาดอีกครั้ง ยอด ไอ คิว versus มาฟลุต ยอด ไอ คิว ย้ำว่าการเปลี่ยนคู่ชกกระทันหันจากต้องเจอกับอิลยาสมาเป็นมาฟลุตไม่ส่งผลกระทบอะไรมากเพราะตนได้เตรียมฟิตซ้อมร่างกายมาแล้วอย่างเต็มที่ โดยไม่ว่าต้องสู้กับใครตัวเองก็พร้อมมุ่งมั่นเก็บชัยชนะต่อเนื่องให้ได้เหมือนเดิม ตอนนี้ผมสามารถเจอกับคู่ชกคนไหนก็ได้ผมมองว่ามาฟลุตไม่ได้มีความน่ากลัวเท่ากับอิลยาสด้วยซ้ำหลังทราบว่าต้องได้เปลี่ยนมาเจอกับมาฟลุต ผมได้ย้อนไปดูเทปที่ตัวเองเคยชกกับเขารวมถึงไฟล่าสุดของเขาที่แพ้ให้กับเฟอร์รารี่แฟร์เทคพยายามศึกษาว่าสไตล์การชกของเขาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนแต่ดูแล้วถึงตอนนี้เขายังคงเป็นมวยที่เน้นใช้หมัดเหมือนเดิม ส่วนอาวุธอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมาที่สำคัญคือดูเหมือนจะแพ้ทางมวยฝีมือด้วยครับ ยอด ไอ คิว versus มาฟลุต อีกหนึ่งความท้าทายในไฟนี้ของยอด ไอ คิว คืออยากสยบคู่ชกที่แข็งแกร่งอย่างมาฟลุตลงแบบไม่ครบยกให้ได้ โดยหวังนำประสบการณ์คว้าชัยชนะในภาคแรกที่เคยเจอกันมาปรับใช้เล่นงานให้อีกฝ่ายต้องน้ำตาตกในซ้ำสอง ผมมองว่ามาฟลุตเป็นคู่ชกที่เอาชนะน็อกได้ยากมากตั้งแต่ดูไฟที่เขาแพ้มาสามครั้งมีแต่แพ้แบบคะแนนทั้งหมดผมตั้งใจอยากย้ำแค้นเขาให้ได้และหวังลึกๆว่าอยากจะเอาชนะน็อกคู่ชกและคว้าโบนัสให้ได้ในทุกครั้งที่ขึ้นไปสู้บนเวทีด้วย ยอด ไอ คิว กระหายชัยชนะเต็มที่ ไฟนี้ผมมั่นใจมากว่าจะเก็บชัยชนะได้แต่ยังไงก็จะไม่ประมาทมาฟลุตแน่นอนเพราะใช้นวมเล็กทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมดไฟนี้ผมเต็มที่เหมือนเดิมแน่นอนแม้ว่าจะต้องเปลี่ยนคู่ชกกระทันหันแต่ก็เป็นคู่ชกคนเก่าที่เคยเจอกันมาก่อนแล้วผมพร้อมแล้วที่จะย้ำชัยเขาให้ได้ครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที